สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมใน The for Gamer และ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ทู เค ยี่สิบสี่ อีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับอ่าเอาแมตช์ tag team มาเล่นให้ดูกันนะผมหลังจากที่ รอบที่แล้วนี่โอ้โหถล่มทลายเลยนะผมสำหรับ ยอดวิวในอ่าคลิปนะผมอ่า IShowSpeed นะผมเจอกับ Randy Orton โอ้โหตอนนี้นะครับผมวันที่ผมอัดตอนนี้ล่าสุด สองพัน คนเข้าไปแล้วโอ้โหสุดยอดนะ สองพัน วิวนะครับผมไม่ใช่ สองพัน คนนะยอดวิว สองพัน ขึ้นไปแล้วนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับก็ อันนี้นี่แหมต้องขอบคุณ IShowSpeed เลยนะครับผมโหถ้าไม่ได้ IShowSpeed นี่ไม่ขึ้นขนาดนั้นนะวันนี้ผมก็เลยจะมาจัดอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วผมก็เป็นคู่ที่ว่าแบบหมั่นไส้เลยนะผม อ่าเป็น Kevin Owens นะ tag team กับ Randy Orton เจอกับ Logan Paul และ IShowSpeed ใน Backlash นะครับผมนี่ครับเลือกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะถ้าเกิดไปเลือกเลยนี่กว่าจะเสร็จก็ เกือบนาทีนะไม่ใช่เกือบนาทีเป็นนาทีนะผมเนี่ยแค่นั่งภาพก็เป็นนาทีแล้วเดี๋ยวเราตัดเข้าสนามกันเลยดีกว่านะ อ่ามาแล้วครับผม Backlash นะครับ โอ้ Backlash นี่ที่ผ่านมานะ โอ้ถ้าใครได้ดูนะผม Backlash ที่ผ่านมาโอ้โหเที่ยงคืนนะครับกว่าจะได้ดูนะ โอ้โอ้นี่ครับผม Kevin Owens ผมเอาไปเป็นแชมป์มาดีกว่า นี่ครับ แมตช์ tag team นะ นี่ก็ ชิงแชมป์กับ Logan Paul มาแล้วนะชิงแชมป์ ยู เอส นะนะ ปรากฏว่าแพ้ให้ Logan Paul นะผมเพราะว่า แกใช้ <laughs> แกโดนเออตอนแรกเหมือนจะโดนสนับมือต่อยเนาะเออแต่ว่าเหมือนกับว่าแบบ Kevin Owens แกจะเอาคืนอ่ะเออแล้วสนับมือคือแบบคามืออยู่อ่ะ <laughs> กรรมการเห็นพอดีนะผมปรับแพ้ฟาวเลยนะ
A man who looks about ready to stun the world right now.
แล้วก็ไป เจอกับ Randy Orton
Every Raw or SmackDown superstar there is.
เนาะ เฮ้ยไม่จะเจอ Randy Orton ไปป้องกันแชมป์นี่แบบอ่าใน WrestleMania นะ
A Universal Champion,
สามเศร้านะ Triple Threat Match นะ
the list
ก็ เป็น Logan Paul ยังเอาตัวรอดไปได้นะ IShowSpeed ก็ไปป่วนด้วยนะ ใน WrestleMania สี่สิบ นะครับผม
no one but himself, and that's why he's successful.
อ่า นี่ครับมาแล้ว Randy Orton นะครับผม
The Apex Predator,
มาแล้วนะครับผมเนี่ย
the all-time greats, has seen
เห็นมีข่าวแว่วมานะ ว่าแกจะเออแกวางแผน retire เหรอนะครับ ก็ เห็นข่าวมาอยู่นะผมนิดๆหน่อยๆนะผมแต่ว่ายังไม่มั่นใจนะผม แหม แต่ก็เอาจริงก็อายุแกป่านนี้แล้วก็จริงๆก็น่าจะพร้อมได้แล้วนะแกก็
Every right to
ถ้าถ้าแกจะ retire นะ แกไปพร้อมจอห์นซีน่าดีกว่านะครับผม
Evolving this game, continuing to
นี่ เพื่อนซีกันนะผมไปด้วยกันเลยนะครับ พร้อมกันเลย
Exactly, Michael.
แล้วไม่ต้องไปโผล่
Why Randy Orton is so dangerous.
เอ อี ดับเบิลยู แบบ
In fact,
เอ็ดนะ เออ กลายเป็นอดัมโคปแลนด์เฉยเลยนะ หมด
better now.
สัญญากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วแกไปต่อ เอ อี ดับเบิลยู นี่ไม่ใช่นะ อันนี้ Randy Orton แก โอ้ ยังไม่แน่ชัดนะว่าแกจะประกาศ retire เมื่อไหร่นะ แต่ว่า แหม่ เห็นมานานแล้วอะ นี่ก็อีกหนึ่งคนเลยนะผมที่แบบ โกงเพื่อรักษาแชมป์เหมือนกันนะ เออ นี่ The Viper ครับ Randy Orton
One of the most methodical superstars in W W E.
ตั้งแต่ กลับมานี่ยังไม่ได้
Every step he takes serves a purpose.
แชมป์เลยนะแต่ว่า เมื่อเช้านี้นะผมดู ใน SmackDown นะเอาชนะ
Always thinking inside that ring and provides
เอ เจ Styles ไปได้นะผม
no reprieve from the gruesome attacks that he creates.
ใน ทัวร์นาเมนต์คัด เลือกนะ King of the Ring คัดเลือกคนนะ ยังไม่
He's a threat with the three most dangerous letters in all of sports entertainment,
ถึงวันจริง นะ วันจริงยังไม่ถึง นะ ไปปล้ำที่ซาอุดิอาระเบียนะ
K O.
นี่ Randy Orton พร้อมแล้ว คนต่อไปครับ
Time to go viral
โลแกนพอล ฮะ
with one of the most polarizing figures in pop culture.
มาแล้ว มาพร้อมกับแชมป์ ยู เอส นะ United States Champion อยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่คือเข็มขัดแชมป์เส้นแรก เนี่ย
Logan Paul says he's got this game on
ได้มา จากเรมิเซโอนะ ในคาวจิวนะ
not. It's very difficult
ชนะเลมาได้นะ แล้วก็ได้ แชมป์
given his success.
โกง
Logan Paul's speed.
<laughs> ใช้สนับมือ
Heck, this entire planet is flooded with crowds of leeches just wanting to be around them long enough to go viral.
นี่แจก แว่น เออ นี่ก็ ล่าสุดประกาศท้าชิงแชมป์กับโคดี้โรสนะฮะ แกมีแชมป์ ยู เอส อยู่แล้ว แต่แกประกาศท้าชิงแชมป์กับโคดี้โรสใน
He's already earned victories over Rey Mysterio
ศึก King and Queen of the Ring นะฮะเป็นคู่เอกเลยนะ
and The Miz. Paul could add another milestone win to his resume tonight.
แต่โคดี้โรสแกก็สวนกลับ มานะฮะในอ่านอ่านจากข้อมูลนะ บอกว่า โลแกนพอลนะ กล้าป้องกันแชมป์ ยู เอส ไหมนะ ถ้าป้องกันก็เป็น ศึกแชมป์ชิง
We are about to see something good.
แชมป์นะฮะ เป็นศึกแชมป์แชมป์ชิงแชมป์แล้วไงทีเนี้ยพอชนะ ถ้าเกิดว่าชนะก็จะกลายเป็น double แชมป์อีกใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดว่าโลแกนพอลโกงก็ แชมป์ยังอยู่ที่เดิม ซึ่งอันนั้นก็ มันก็จะดูแบบ ยัง ไงก็ไม่รู้อ่ะเออ
The W W E Universe has been counting the days, hours, and minutes for this match to start,
อ่ะไอโช สปีดมานะ ผมไม่รอ ช้าแล้วอ่ะ
and the countdown is almost over.
ขอเลย แล้วกันนะผมเป็น
Jump-starting the action. They always say to have eyes in the back of your head.
ขอ เล่น <laughs> ขอ เล่นโลแกนพอลก่อนเลย
Looks like this time.
ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่รอเว้ยมา
And someone needs to get into the ring quick.
เอ้ย เฮ้ยปล่อยปล่อยกู
They have no choice but to call it a no contest.
โอ้โหนี่ผมเริ่มมา normal mode นะเนี่ย อือหือโยนใส่
Not that I think these teams care too much about that right now.
เสาเหล็ก
The fireman's carry.
โอ้โห ดีดีที
And then expertly executed D D T. Watch out! They're coming towards the announce desk.
จับขึ้น มา จะทำ อะไร
What the hell are you doing, Byron?
โลแกน โอ้โห
Swinging neck breaker. Textbook.
neckbreaker
Boom!
ต่อยซะ เลย
Well scouted reversal there.
ถีบหน้านี่ ขึ้นไปเล่นบน
On the mark. Able to avoid there.
เฮ้ยโอ้โห
Sent straight into the barricade.
ขึ้นเวทีกันก่อนไหม ทะลึ่ง
Here with it. Oh, God, that hurt.
อ้าว
Randy Orton feeding off this electric crowd.
ยังไง อ๋อ นึกว่าเกมค้างอะโดยตกใจหมด
Strong right forearm.
อืมเนี่ย เราขึ้นเวทีเองก็ได้มา โอ้ กรรมการผู้หญิงนะ
Randy Orton. Nice backbreaker delivered by Orton. He's feeling the effects of that last hit.
ข้างล่างนั่นอย่าตีกัน นี่แหละโอ้โดน <laughs> โดน Randy Orton ด้วย โอ้ยตายแล้ว
Just taking flight and soaring through the sky.
ไม่เนี่ยบิดส แนป
Taken down by the neck.
จะจับมันขึ้นเวทีนั่นแหละ เอายังไงเนี่ย เออ
Sharp elbows to the body, looking to fight his way out.
ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ เอ้า ไม่ขึ้น อืมศอก
Caught with that sharp elbow.
ขึ้นเวที ทุบ
Vicious right forearm.
อ้าว
This is great.
<laughs> อยู่ดีไปม้วนตัวทำไมเนี่ย
Legs in the ring, and the referee signals to the bell.
จับขึ้นมา
I wouldn't go anywhere.
ทุ่มลงไปนี่ ไอ้โลแกน
Don't even blink. This has classic written all over it.
ไอ้โล แกนขอบสนาม
Right in the breadbasket.
กระทืบ
Foot to the belly.
กระทืบ จับขึ้นมา โอ้โดนถีบ
He saw it coming from Owens.
ยังไงจับ
Uh-oh.
เออ กดทันเว้ย ขอโทษที กดทัน
And Owens able to reverse it.
กดทัน อันนี้เด้ ไป
There he goes, right into the corner. Boom, what a right.
ต่อย
Thunderous club comes down.
มาแท็ก เอาแรนดี้ออตัน
Very effective.
งงปุ่มอยู่ครับ เมื่ <laughs> อกี้นี้ เด้งเชือกกลับมา เสย double team
Owens showing some dominance here.
กระทืบ
Paul has to wake up and fast.
เอ้ยเย้เอาเฮ้ย ออตัน เอ้ย ไม่ใช่ ออตัน <laughs> เควินโอเว่น แกไม่ ทำไมเควินแกไม่เข้าเวที แกไม่เข้าเชือกวะ เออ อะไร แล้วฮะ
The elbow counters that.
ไอโชว์สปีด เออ
Boom, what impact.
ไอแท็กมันออกมา
Got the tag, got the tag.
นี่ไงเกือบโดนกรรมการที่กรรมการชอบเข้าขวางแหมไม่รู้เป็น ไอโชว์สปีดครับ
Setting it up.
โอ้ยโคสไลน์
And he goes for the pin.
นับเลยเลย
And quick getting the arm up.
ยัง ยังมันง่ายไปมันง่าย
Not enough pressure on the pin.
ไปติดเชือกด้วยนะไกลเชือกด้วยนะ เมื่อกี้เดียวกด
Finds the room to land a back elbow.
บีก็ทันนะ แต่หักสักหน่อย นี่แน่โคส
Laying right to the back of the neck.
ไลน์ ขึ้นมา โอ้ย โดนศอก เฮ้ย หลบทันว่ะ อู้ทำไมหลบได้ทุกดอกหรือว่ารอบวันนี้ ไป แท็กเอาเควินโอเว่นมาเล่นมันนิด
Tag is Kevin Owens.
อี นี่แน่ปั๊ม
Taking a moment to get
เฮ้อเพิ่มพลังแล้วครับ
off of this crowd's incredible energy. Oh, right to the gut.
ถีบ ถีบ
Nails the midsection.
ถีบ
And did you hear the impact of that?
เด้เด้
He's in a little bit of trouble now.
Stunner ซะเลยไม่เนี่ยเป็นไงเรา
K O can end this now.
เดี๋ยวเอา <laughs> กูจะไปเล่นงานโรลกันพอสักหน่อย
Oh, man. Here he goes
นับเลยดีกว่า
for the win.
แล้วนับตะใกล้เลยแหม
And he makes the save for his team.
นี่แน่เป็นไงเรา
Body.
แกเล่นเหินเวหา แกเล่นเหินเวหาได้ด้วยครับ
This is what you call high risk, high reward.
มา อย่ายุ่งนะ
Flying.
กระโดดทับลงไป
What a splash.
ว่าไง แหมไม่มันเลยวะ
Tagging his partner in now.
เอาตั้นมาดิ ไม่มันเลยยิง
Whoa, not quite yet.
เฮ้ยโอ้ยเต็มเต็มเลย
Knee meets face. Firm control.
กลับมาทีบหน้า
What a boot.
แต่โทษทีลุกขึ้นมาได้อ้าว อืม อัปเปอร์คัต
Jarring European uppercut.
เอาเฮ้ยแท็ก
We're undoubtedly nearing the end. Yeah, not looking good at all.
แท็กโล เกนพออืมโทษจับได้เว้ยมา
And he gets the tag. Look the abdomen gets him out of that.
นี่ดิ
Viper showing off his power
กดมั่วไปหมดแล้วท่าอะไร
and delivering fallaway slip.
มั่งก็ไม่รู้ นับเลย
Shoulders down.
เพื่อได้หนึ่ง สอง
Almost ended it there. What does it have to do to put this guy away?
อืม ไม่ ได้ มาต่อ นี่
Oh my God.
โอ้โห
Answers back on Orton.
หนีลงเวที ทันไหม ทัน ทัน ทันไว้มา
There. I think there's gonna be some second guessing about trying that move again.
อย่างนี้ก็สวยดิ อ้าว อะไรอะ สปีดไปไกลๆ มา อาร์ เค โอ เลยครับผมปิดฉาก
Logan's chances are dwindling.
จบไหม เฮ้ย ติดเชือกหนึ่ง สอง
And the
เอ้ย ไม่สาม
Logan Paul showing why you just can't underestimate him in this game.
อะไรวะ
He's got that insatiable hunger.
มาดิดิ
He's got that never-ending gas tank.
อัปเปอร์ คัต
I cannot believe this. That should have ended this match, but it continues.
เนี่ย เข้าเชือกไป
Oh,
มาเนี่ย
hung out to dry.
เก๊กหล่อแป๊บ ใช้ได้ ไอ้แน่
D D T.
เป็นไงล่ะ ไป
Goodness. Pure intensity from the Viper. And Orton's turned the match in his favor.
ส่วน มึงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห สารรอให้มันยืน
Reversal.
RKO ครับผมจบเลย
R K O.
นับ
Orton might take it here.
หนึ่ง สอง สามไป <laughs> Randy Orton ครับผมกับ Kevin Owens ครับชนะครับผมนี่จบไปเลย เป็นไงล่ะ นี่ครับ ทีม RKO <laughs> เอ้ย ลืมบอกชื่อทีมครับผมตอนต้นคลิปนะแหมทีม RKO
For the win.
<laughs> เป็นไงล่ะ เอ้ก็จบไปเท่านี้นะผมสำหรับแมตช์นี้นะฮะก็เอามาเล่นให้ดูกันแบบขำๆเฉยๆนะผมก็เป็นแมตช์ ล้างแค้นนะฮะ แหม ก็ขอลาไปตรงนี้นะผมสำหรับเกม ดับเบิลยู ดี ทู เค ทเวนตี้โฟร์ นะผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมนะผมฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด ไลค์กดแชร์กดไลค์ก็กดไปเถอะนะผมโอเคจะกดอะไรก็พอนะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมจนจบนะผมลาไปก่อนสวัสดีครับ